เอ๊ะ เธอ เป็นเธอ เสี่ยวอู เป็นเจ้า เป็นเจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหม เสี่ยวอู นี่ ข้าให้เจ้าดื่ม อย่ามัวแต่มองสิ แถวๆนี้ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับตัวเจ้านะ เสี่ยวอู เสี่ยวอู ข้าไม่ใช่เสี่ยวอู ข้าชื่อเสี่ยวเหมย ใครๆก็เรียกข้าว่าเหมยกงจือ เป็นเจ้า <laughs> เอ๊ะ ทำไมเขาถึงร้องไห้กันนะ นี่ ลองดื่มดูสิ อร่อยดีจัง ข้าพบแล้ว ถังซาน เจ้ากำลังดื่มอะไรอยู่ อาจารย์ ข้าเห็นร้านตรงนั้น ชานมอร่อยมาก ข้าไม่เคยเห็น ข้าไม่ค่อยได้มาที่นี่ ไปกันเถอะ พวกอสูรและพวกคนรับใช้ที่นี่ อารมณ์ไม่ค่อยดีนัก เข้าใจแล้วครับ รอข้าสักครู่อาจารย์ สำหรับเจ้า ข้าไม่เอาเงินหรอกจ้า ไม่เป็นไรครับ ข้าเต็มใจให้ ขอบคุณครับคุณป้า แล้วก็ข้าชื่อถังซาน